สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมนึก Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดกันค่ะ เอาไว้ใช้ที่บ้านกันนะคะ พืชผักสวนครัวของเราจะได้มีความเจริญงอกงามค่ะ สูตรนี้ใช้เวลาหมัก 3 วันเท่านั้นนะคะ รวดเร็วในการนำไปใช้ในรูปแบบอาหารของพืชของเรากันค่ะ เราไปดูวัสดุของเราเลยค่ะ ขวดน้ำนะคะ 2 ขวดค่ะ อันนี้นมจืด 1 กอง แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ และก็ไข่ไก่4ใบค่ะ เมื่อเรามาดูวัสดุกันแล้ว เราก็ลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะทำฮอร์โมนนมสดก่อนนะคะ ใช้นมสด1กล่องนะคะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลจะให้ความหวานของจุลินทรีย์นะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ จุลินทรีย์ ฮอร์โมนนมสดเราจะนำนมสดมาหมักเพื่อให้ได้จุลินทรีย์นะคะ เกิดกระบวนการย่อยสลายนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ 1ช้อนโต๊ะเพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นั่นเองค่ะ หลังจากเติมน้ำตาลไปแล้ว1ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็เติมนมเปรี้ยว1ช้อนโต๊ะค่ะ ในนมเปรี้ยวนี้ก็จะมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะคะ ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากผสมเข้ากันแล้วเราก็นำไปใส่ขวดที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ นำใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็ทำการเขย่าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ต่อไปเป็นฮอร์โมนไข่ค่ะ นำไข่ทั้ง4ฟองมาตีให้เข้ากันค่ะ หลังตีไข่ให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นมเปรี้ยว1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วเราก็เทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เท่ากันอีกทีนะคะ หลังจากนี้เราก็ได้ฮอร์โมนนมสดแล้วก็ฮอร์โมนไข่แล้วนะคะคลายฝาไว้ค่ะเพื่อไม่ให้เกิดแรงดันของแก๊สขึ้นมานะคะ นำไปวางไว้ในที่ร่มเลยค่ะ3วันค่ะ อัตราส่วนในการใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะ ใช้1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตรค่ะ ฉีดพ่นทางใบนะคะ ฮอร์โมนนมสดจะมีจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อแบคทีเรียค่ะที่สามารถทำลายหนอนได้นะคะทั้งนี้ยังป้องกันโรคพืชต่างๆที่เกิดจากเชื้อราได้ด้วยนะคะ ส่วนฮอร์โมนไข่ค่ะอัตราส่วนในการใช้ก็คือ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตรนะคะ ซึ่งจะมีความเข้มข้นเพื่อเร่งให้พืชออกดอกนะคะถ้าพืชออกดอกแล้วอะค่ะให้ใช้เจือจางนะคะ1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ5ลิตรก็พอค่ะฉีดพ่นทางใบได้เลยนะคะแล้วก็ดอกบำรุงต้นบำรุงผลหรือว่าใครจะใช้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดในอัตราส่วน1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตรใส่ไปพร้อมๆกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ